นี่ตัวนี้สุกเรียบร้อยแล้วครับ
ตาแซ่บเด้อ
โอ้ยมันมันเลยครับนี่ พูดนะ
โอ้ยก็หอมเฮาเดียวเลยนะเสื้อข้าจี้อย่างดีเด้ครับพี่น้อง แซ่บๆเอาซิมโลบาดนี้
ใส่กับซิมน้ำต่ำไหมครับ
เอาซิมน้ำเดียวซิมน้ำกัน
ซิมน้ำกันซิมน้ำกันครับ
คันแซ่บก็บ่พอเด้อ
สู้ครับก่อนลูกสู้คร
ลูกครับ
ทุกครับ
ับ
เอาครับก่อนลูกครับก่อน
ครับ
นี่เดี๋ยวนะแซ่บ
ครับเลย
ครับลูกครับ
สวัสดีครับผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้ก็มีเมนู มาเฮ็ดสู่อยู่สู่กินล่ะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ บรรยากาศ มื้อวานกับมื้อนี้ฝนก็ เริ่มบ่ตกมาแล้วครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือตกโอ้ได้การอยู่ครับผมพายุเข้าครับช่วงนี้ครับ นี่ก็เป็น ไม่ไม่ตกครับ บรรยากาศอยู่หลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับ สองสามมื้อนี่พ่อน้อยกับตั้มไปหาปลาครับผมได้ปลาดุกมาครับ ก็ว่าสิให้กฐินน้อยล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดเมนูครับผม
บึง
เสื้อแดงๆอยู่หั่นก็
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ก็ได้ใส่เสื้องามเลยครับ
งามเด้
เสื้อหยังนะครับ
เฮ้ยมาบอก
<laughs> อันนี้เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งปลาดุกเด้อครับสิเฮ็ดลาบปลาดุกใส่บักม่วงแซ่บๆครับพี่น้องเออๆก้อยๆครับผมบ่ผิดนี่ครับ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมนี่สองตัว สามตัวครับปลาดุกนาเป่งๆครับผมพ่อแม่พี่น้องกันแนมบ่เห็นเนาะครับ
ใกล้แล้วไปจ้า
ยังครับ เดี๋ยวสมว่าเบิ่งต่อครับพี่น้อง
<gasps> คั่วปลาสามตัวสามชั่วโมงผ่านไป
โอ้คนเฮากัน
อุ้ยตำล้างบีมันร้อนๆเด้อ
ครับ
ขมเดะ
ครับ อันนี้เป็นส่วนปลาที่พ่อน้อยไปยามดางมาได้ครับตอนเช้าครับผม ตำบ่ได้ไปนำครับ ฟังทางนี้ตำกับคั่วปลาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ก็เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งอิหยังก็น่าจะ
มะม่วงค่ะมะม่วงเปรี้ยว
ได้การแล้วครับ เครื่องปรุงเครื่องแต่งเครื่องหอมเฮาก็มีนะครับบักม่วงเปรี้ยวหอมแดง นี่ครับผักเคียงเฮาก็มี ลูกโดดครับผม ผักสะระแหน่ผักชีหอม นี่ครับผักชีหอมครับแล้วก็หอมเปรย์ครับผม มะระไว้แก้มครับอันนี้ก็มีผักแพรว
ผักสมปูสมปุย
โอ้สมปูสมปุยก็ยังกฐินน้อยดีว่าเจ้าละครับ
อันนี้ใช้สิแกงเห็ด
ปลาดุกกะ
เอาเงียงออกไปละ
เอาเงี้ยงออกแล้วครับ
โรยเกลือจักหน่อยจ้ะ
โรยเกลือย่างหอมๆเหมือนกับมาฟักมุนๆ
มันละดิ้นเดะนี่
มันยังบ่ มันตายแล้วเดะทรายแต่ว่ามันยังมีแบบเส้นประสาทไหมครับ
เส้นประสาท
นี่ก็เหลืออยู่อีกสองตัวครับ
ตามหลักการที่เรียนมา โอ้ยตำลาบแค่สองตัวเลยบ่
อีกตัวหนึ่งเฮ็ดหยังครับ
ขอกิน
ก็ได้ จั่งใดก็ได้แล้วแต่กฐินน้อยครับ บรรยากาศมื้อนี้แดดออกแล้วเด้นี่ครับ <coughs> พายุน่าจะออกแล้วครับ ลูกนี้ครับ
ทำตรงไปละ
พายุลูกนี้ชื่อหำโต่งบ่ครับทราย
<laughs> จักได้ยินเพิ่นว่า
ทรายได้ยินเพิ่นว่ามาแต่ไสครับ
ในติ๊กตง TikTok
อ๋อ TikTok คันเล่น TikTok แล้วสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็บ่นอนพี่น้อง โอ้ยคักขนาดนี้เพิ่นนี่ครับ
อิ๊ว
นี่ครับแดดเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้อะย่างปลาดุกให้มันหอมๆสุกๆก่อนครับผม จั่งสิเอาไปฟักลาบอีกทีหนึ่งครับ เบิ่งพี่น้องมีแต่โตเป่งๆใหญ่ๆครับ ตาแซ่บบ่ครับ แม่นบ่ลาบแม่นย่างกินหอมๆเพียวๆนี่ก็คักขนาดครับผมปลาดุกนาครับ
จ้ำ จ้ำน้ำปลา
แม่นครับ น้ำปลาต้องเป็นน้ำปลา
ทิพรส
<laughs> โอ้ แต่ก่อนผู้ใดได้กินน้ำปลาทิพรสนี่มีระดับคักเดะทราย อีหลีเดะ แต่ว่าก็
แล้วเคยกินแต่น้ำปลาตราหน่อไม้
ก็บ่แม่นว่านั่นดอกอั่น ไอ้ของของเราตำนี่น้ำปลาตราสามปลาแหมครับ
ตราหน่อไม้ถือกระคุไปแล่นแลก
ตอน ตอนเช้ามันก็น้ำปลามาแล้วอิหยัง สิเอาขวดเก่าไป ไปแลกเอาขวดใหม่แหม แหมทรายทรายเป็นคือกันบ่ครับ
คือกัน จ้ะ
ของทรายเป็นน้ำปลาตราหน่อไม้บ่ครับ อ๋อ ตำน้ำปลาตราไส้ตัน
เออเอออันนี้ก็รู้จักอยู่
ขวดแก้วนะครับ
โอ้เว้าเรื่องอันนี้เข้าคัก
ครับผม หอมหอมหอม อันนี้ก็ทรายก็สิซอยเครื่องปรุงเครื่องแต่งไว้ท่าครับผม อันปลากับย่างอยู่พู้นล่ะครับ ยังบ่ทันได้สุกดอกครับ
หิวแล้วจ้า
หิวแล้วหิวแล้ว อันนี้ก็สิฟ้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ ก็สิออกเดินทางไปอีสานบ้านดงน้อยต่อครับผม
ไปกินหยังนำอีสานบ้านน้อยเนาะเรา
บ่ทันได้รู้ว่ามีแนวกินอิหยังครับ <laughs> ครับแม่
สิไปหาปิ้งปลาเข็งแม่ย่าดอก
<laughs> ห้องท้องท่าครับพี่น้องครับ อ๋อ โอ้ย
เราเป็นหยังเชื้อโรคบ่ทำงาน
ยังครับ
ปลาหมึกแห้ง ผู้ใดอยากนำเนาะ
หันมาทางนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ว่าละตำกุ้งน้อยๆนี่ไปยามโต่งยามใส่มาวังหันล่ะครับได้น้อยนึงครับแต่มันซื้อกับวังซาวบาทนี่แหละครับในตลาด
โอ้ ส่ำนี้ซาวบาทเลยบ่ครับ
โอ้ย แต่ คือมันละเกินมีจักแล้วลูกซาวบาทน้อยๆเดียวเด้
ซาวโลดซาวโลด
แม่นบ่ครับ
เออถ้วยอันนั้นเด้ถ้วยแตงแรงอันที่คือ
บ่มีไผขายดอก
ถ้วยขนมครกไหมลูก
ครับ
ซาวบาท อันนี้ว่านแหบาทนึงได้ปลาปิ้งนึงนี่แหละครับนี่อันนี้ด่างห้าเส้นห้าได้เท่านี้แหละครับ ก็แล้ว เอ็ดกินเช้านี่แหละครับนี่ละตำเสือมาคิดดิบแดงๆกับมาก่อไออินเอามาเฮือนครับ ตีนเพิ่นเก็บมาเพิ่นไปกรีดยางฮะถ้ามากินนำกันเด้อครับ
อืมรอปลาดุกสุกก็มาสับข่าสับตะไคร้ครับผม เห็นแดงๆนั่งอยู่ภูมินั้นบ่แม่นไผดอกครับ
ว้าย มาขายขาใหญ่ฉัน
<laughs> เอาข่าจักหน่อยครับ ไปกี้เผาใส่กับลาบปลาดุกครับ
คนกำลังออกนอตุปุติปริคนมีค่า
คนมีค่า
คนมีค่า
อันนี้ก็เป็นไร่มันบุ้ยไร่มันสวนมันของน้องจอมครับ
สวนมันร้อยไร่น้องจอม จักหน่อยสิพามาเก็บผักเสี้ยนไปคั้นส้มผักเสี้ยนจ้ะ นี่นี่ต้นผักเสี้ยนตำรู้จักบ่
อืมบ่รู้จักครับ
นี่
<coughs> นี่บ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ส้มผักเสี้ยน
ครับผม อัปเดตครับ อัปเดตครับผม ปลาดุกเริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่นั่นก่อนนะครับ นี่ตัวนี้สุกเรียบร้อยแล้วครับ
ตาแซ่บเด้อ
โอ้ย มันมันเลยครับนี่พูดนะ
นี่เด้
ตัวนี้คือจอยนะครับ ตัวนี้
เลารักษาหุ่น
ตัวนี้หุ่นดีครับ แม่มันแม่นสุกหรือเปล่าครับตายฟังทางหนึ่ง
กินปลาก็ยังอยากกินตัวอวบตัวอ้วน เป็นหยังคนคือสิอ้วนบ่ได้พี่น้อง
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง โอเค หันมาฟังทางนี้มันตำป่นกุ้งครับผม
เสิร์ฟเกิดจังหน่อยก่อนพี่น้อง
อันนี้ตำบักพริกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพอเนาะ
เออมาคิดอยู่ทางลุ่มครับพี่น้องตำไว้ละมาคิดแดงครับมื้อนี้
โอ้โอ้โอ้ กุ้งกุ้งเต้นๆเลยครับ
ข้าวโคอัดลงไป
น่ะ ไข่เค็ม
<coughs>
เปิดศึกอีกแล้ว
นี่ โอ้โหเกิดมันหลงเสือเจียวโคตำพริกแดงไว้พอแห้งโอ้ยลืมข่าว
อ๋อ <laughs> นี่แหละครับมันจังจี๊ดจ๊าดครับพ่อ
ผงชูรส
เอากุ้งเต้นออกไปละ
นิดหน่อย ห่วยไปแล้วบ่ลูก
นี่แหล้วมันจะเป็นธรรมชาติครับผม โอ้แตงแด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 งอืมเข้ามาเข้ามา
มัน แม่ในปุ้ยเราก็จัดการเลยแล้วเต้นออกไปนะ
คิดฮอดแล้วนะปุ้ยจับยอกุ้งมากิน
<laughs> นี่ถ้าเบิ่งนะครับนะอ๋อฟอดนึกว่าจะ
ห่วย เสิร์ฟเสิร์ฟมาเกาะก่อนมันละเต้น
ครับ
เสิร์ฟมะนาวลงไปนี้ยิ่งเต้นเท่านี้มันถือสม
มะกอกสองหน่วยบ่ครับ
จากสองหน่วยแล้วก็มะนาวนำมันกุ้งน้อยหลวง
ครับ
มีได้เสือหลายดอก โคตรบาดเนี่ย
นี่ เฮ้ย
มา ถือน้ำมะนาวแล้วเต้นยั่วยั่วไว้จังหน่อยก่อนเด้อครับ
ดองแดงดองแดงครับผม
นะ โดดออกเสยตัวนี้
ระวังเด้อพี่น้องครับเด่นถือตาได้ครับ อู้หอมเนาะครับพ่อ
หอมบ่
แม่นครับ
มีท่านได้เสิร์ฟผักหอมท่านได้รวย
ครับ
มันหอมมะนาวหอมมะกอกคือตำมีแตะคือผ่าเครื่องไว้อยู่
หอมมะกอกหอมมะนาว ข้าวคั่ว
โอ้ยมันละ ออกข้างเห่าบ่เราลูก
บ่เป็นหยังดอกครับพ่อ
ไหน
น้ำมันจะออกครับ หือ
เอาไว้อย่าให้มันปีนปึ๊บอ่อนนี่
ตา
นี่
ออกแล้ว
<laughs>
เสิร์ฟผักหอมก่อนนะครับ อันนี้ผักกระแยงครับ อันนี้ผักสีหอมครับพี่น้อง
อืม
เอาเด็ดใส่เลยละแบบง่ายๆครับผม
ครับบ่รกเป๊ก
หอมแดงนิดหน่อย
โอ้หอมแดงเอา อ๋อ <chuckles>
แบ่งเอาทีละเสือก้อย
โอ้
แบ่ง
ปลาดุก
ยอิหยัง
แบ่ง แบ่ง แบ่งเอาจากลาบปลาดุกครับ <chuckles> ครับ
โอ้สาระแหน่ก็ขอแบ่งหน่อยเด้อลูกเอ้ย เนี่ย
<chuckles> คักขนาดครับ
ของซ้ายเบิด
ใส่น้ำเดียวนี่ละ น้อยแซ่บน้ำเดียว มื้อนี้ตำเสิร์ฟมาคิดแดงๆครับพี่น้อง ก็ไม่ได้ตำมุ้นนะครับเอาขนาดนี้แหละ
ครับพ่อ อะ ชิมเบิ่งกันนะครับ
ชิมกันได้แบบนี้ แต่แซ่บแต่หอมเลย
โอ้
สุดยอดเลยพี่น้อง
<chuckles> แม่นบ่ครับ
แซ่บแซ่บ พอแล้วป่ะ
หันมาฝั่งทางนี้แม่นปลาดุกสุกเรียบร้อยแล้วบ่ครับชาย
ไปแล้วจ้ะไปไปลาบ ปิ้งปลาไปให้ย่าก่อน
อันนี้ปิ้งปลาครับผม
ตอนนี้ก็ลูกเขยกำลังบี้เอาเนื้อปลาออกจากกระดูกจากกลางมันครับพี่น้อง
ใบเนื้อปลาครับผม
ใบเนื้อปลาออกจาก
โอ้
กระดูกจากกลางมันแล้วก็มันเอามาฟักครับบาดนี้โอ้ยมันเนื้อเหลืองไม่หุ้ยเป็นตาแซ่บแต่เด้อครับ ปลาดุกหนองกุดกวางถือดังครับ
นี่ โอ้มันดีครับเนาะครับพ่อ
มันปลาเริ่มมันแล้วได้ลูก
แม่นบ่ครับ
ฮ้อนแน่จักหน่อยเด้ใจเย็นๆลูก เพราะว่ามัน
คันแม่น คันแม่นพ่อกับแม่ตู้นี่คือสิสำบาย
<laughs> กะฮ้อนคือเดียวแล้วแต่ก็
มื้อนั้นเนาะจ้ะ
ใส่ใส่ความอดทนเนาะ
ก่อนทานออกจากหม้อเนื้อย่างเอาไว้ใส่แบบตะลึงเลย
พอบ่ครับ
จังท่ามากินนำกันเด้อครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟักแล้วได้ครับพี่น้องบานนี้
อย่าลืมฝากค่าใส่นำเด้อ
ฟัก
ครับ
มันสีละเอียดจักหน่อยล่ะครับพี่น้องสิเลิกแล้วลูกหัวคาเฮา
นี่ครับพ่อ
โอ้นั่นบ่เออเอาซับเสิร์ฟพร้อมเดียวโลดลูก ยำลงเลย ซอยซะก่อนก็ได้
ปลาจีเลย
โอ้ยก็หอมเฮาเดียวเลยแล้วเสิร์ฟข้าจี้อย่างดีเด้ครับพี่น้อง แซ่บๆ แล้วก็ละ
อืม
ก้อยเสื้อมะม่วงครับนี่เด้ลูกสาวซื้อมะม่วงมาแต่ตลาดนัดบ้านเรา
ไฟฟ้าบ่เอา เอาใส่ เอาจุดของไฟ
ก้อยปลาดุกเสื้อมะม่วงลาบปลาดุกเสื้อมะม่วงครับมัน เสื้อ ผักหอมผักซีสีหอม สะระแหน่หอมปีเข้าไปลูโดดเข้าไปโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องของแซ่บอีสานบ้านเฮามาเด้อครับมากินลาบปลาก้อยปลา ก้อยปลาสุก พอได้แล้วละลูกบัด
ได้ได้ละบอกครับ
เออเอารอบนี้ก็พอเลยลูกได้การละขนาดนี้
พี่น้องเอ๋ย
ฮะป่านนี้ก็ละเตรียมโตก้อยละครับ ก้อยปลาดุกลาบปลาดุกมื้อนี้ ฝีมือลูกสาวลูกเขยเอ้าจัดการเลยลูกบัด
แซ่บมีแซ่บก็ต้องกิน
โอ้ยมันแซ่บอยู่แล้วลูก แม้กระทั่งมีทันได้ก้อยมันก็เริ่มแซ่บแล้วนี่ มันมีความหอมความโน่เข้ามาแล้ว
โอเวอร์อีกละ
อีหลีมีได้เว้าดินได้เว้าอีหลี ปิ้งสุกมันเริ่มเป็นตะกินเราได้ป่านะ ก้อยหอมๆครับพี่น้องมันนี่
ในเป็นถ้วยเลยครับ
ก้อยแซ่บๆ โอ้ลูกสาวบ่ละเป็นกุ๊ก เขาห้อง
ดิฉันเอง
นั่งดีๆได้แล้วนะเปิ้น
เขาห้องว่ากุ๊กคือห้องว่าเชฟลูก
โอ้ยตำก็ได้เนาะ
เซฟแบ็ก
เชฟ
เชฟว่ะ
มันต้องเก็บนี่นะครับ
ดับแรกก็เสิร์ฟเกลือครับพี่น้อง
เกลือ เออใส่ใส่อั่นโรยปลาหลายเติบแล้วเดะ
บ่ย่านเค็มก็เสื้อน้อยก่อนลูก จางไว้ก่อนเอาเครื่องปรุง ถ้ามันเค็มน้ำแก้มีได้เด้
ครัว
ขันเสื้อสูรสพะล้อโพดโพด แก้ได้อยู่แต่มันโนนะโนโนนัก กับผงชูรสครับพี่น้อง
นิดเดียวค่ะ
<laughs>
คือหน้ากล้องคือเป็นทรงมีแจงลูกแจงอยู่บ่
มันนั่นนั่นซื่อๆครับพอเปิดไฟน้ำพร้อมครับ
อืมบ่เปิดไฟให้ใส่
บ่โอ้ยของแม่นแต่พ่อ
ใส่เลยสีดำ
นี่ครับ
มันคือสีมีสดไปเลยพ่อ
นี่ครับแจ้งแล้วครับ
เออ คือเห็นมีชัดซั่น
โอ้
บ้าเสือแจวโคลงไปเลยน่ากินเลยเด้แดงจึงครึ่งหอมห่วยห่วย มะนาวลงไป
มะม่วง
มะม่วง
โอ้เอาผิด
เอาส่ำ
<laughs>
เออ
นี้ก่อนเนาะ
อันนี้
ว่าเราว่ามะม่วงเป็นมะนาวเฉย
เดี๋ยวคั่นอันนี้ก่อน
เอาผักหอม
บ่ทันได้ใส่น้ำปลาเด้อนี่จ้ะ
ตำเป็นถาซิมครับ คันแม่นตำบ่เอาถ่านใส่คือสิได้กินเร็วกว่านี้ดูแต่คิดว่าเอาขี้เถ้า
บ่เอาขี้เถ้า
<laughs>
เงิดเอาหลาย ดังไฟให้เฮิงๆเอาขี้เถ้าอุดไว้
โอ้หอมครับหอม
เอาชิมสิคะ
เอาซิมเบิ่งดูลูกบัดนี้ ถ้ามันแซ่บแล้วก็ผักหอมดึกลงไปเลยบัดนี้
เป็นตาสมแท้
จางให้เค็มลูกให้พอดี
จางจังหน่อยครับ
จาง
จางหลายอยู่เลยครับ
จังหน่อยบ่
ป่ะ
อ่ะเอาเกลือโรยลงไปลูกเสิร์ฟเสิร์ฟเกลือนี่แหละมีต้องเสิร์ฟน้ำปลาเด้อ
ครับ
เอา ใส่เข้าไปจ้ะ
เสิร์ฟเกลือ
ครับ
ก้อยปลาดุกมันเฮาเดียว
นั่นล่ะเอาเอาคนๆครับ
โอ้ได้การบัดนี้
นั่นล่ะ ข้าวคั่วได้แล้วพริกก็ได้แล้วมันจะเป็น อ๋อ คันใส่น้ำปลามันสิเป็นน้ำบ่ครับพ่อ เนื้อมันสิแอะแดะบ่ครับ
มีมีละเพราะว่ามันมีหอม
ความชอบส่วนตัว
มีหอมแซ่บเท่าเสิร์ฟเกลือมันออกเป็นเค็มๆนั่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นมัก
คันเสิร์ฟ
อืม
ตำบักหุ่งแม่นอยู่
อ้าว
ใช่ก็ซิมนำตำเลยครับ
เอาซิมลูกบาดนี้เอาซิมน้ำเดียวซิมน้ำกัน
ซิมนำกัน ซิมนำกันครับ
คันแซ่บก็บอกพอเด้อเป็นเป็นอะไรลูก
อืม
อืม
ยังจางอยู่
เกลืออีกบ่ครับ
จางก็ใส่จังน้อยลูกอื้อพ่อบาท
ใส่บักม่วงอีกบ่
เอา
<laughs> บักม่วงอีกจักหน่อยนะครับเออๆ
เออเออเอามะม่วงลงไปให้มันสีส้มๆลูกเออตัวนี้แหละละตัดความเค็มได้
มาครับ
บ่ซิมก็บ่บ่ได้เดะเดี๋ยวนี้
นำสมมติว่ามันเค็มได้
บ่ มันเป็นรู้สึกแบบรสชาติมันบ่มีความเค็มความนั่นครับ
โอ้มันคือ คันบ่มีทันได้เนี่ยแสดงว่ารสชาติมีทันได้ตัวลูกรสชาติมีทันถึง
ปรุงไปเรื่อยเรื่อย
เออปรุงไปได้เลยจนกว่าละได้ละปรุงอาหารมันก็มีได้อยู่โตเด้ก็มีความเพี้ยนหมดละแต่พ่อก็ยังเพี้ยนอยู่บางเทื่อเอาตวง
<laughs>
นอน
มีได้เด้
นอนบ่พอ นอนบ่พอมัน คาเล่น TikTok เอ้า
เอาลองเบิ่งลูกบาดนี่
คันบ่แซ่บรอบนี้ก็เซา
ไม่มีเศร้าแล้ว
<laughs>
มีแซ่บก็เติมอีกล่ะลูกเป็นเสลอตำ
เอาล่ะตั้ม <laughs> พอซิมเองก็ได้
โอเคแล้วครับ
อ่าแสดงว่าแซ่บแล้วสันบาดนี้
นัวแล้วครับ ได้การแล้วครับ
ตำอย่าตั๋ว
เอาซิมเบิ่งให้ลูกสาวซิมเบิ่งบาดนี้
แม่นครับ แต่ว่าคันพ่อสิอยากเอาเค็มอีกจักหน่อยหนึ่งแต่ว่า
โอ้ยสิเหลือเฮอพอซิมมึงเด้อ
อืม
แต่ว่าได้การอยู่ครับมีความ
ขออนุญาตซิม
ตัดสินที่พ่อละ
ซิมหลังกล้องซิมคำน้อยมีจักรสชาติเด้อคำสีใหญ่ๆจังหน่อยครับพี่น้อง
<chuckles>
อืมพอดีแล้วลูกนี่
ได้การแล้วครับ
น่ะ
อืม มาเอา
ได้การแล้ว
เฮีย ๆ ๆ ครับ
มันจะออกไปทางเข้มน้อยจังน้อยแล้วนี่
<laughs>
ใส่เกลือแล้วก็มาปรุง
โอ้ได้การกินกับเขาพอดีครับพี่น้องตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนเด้อครับพี่น้องบ้านก้อยปลาดุกนะจอย
<chuckles>
<laughs> หลานเราไปหาไทยให้ไทยนา
ลาอิ่มหมดบ่
ตึ๊บตึ๊บ
อืม สองจานพูนหมอกกอกครับผม ปลาดุกสามตัว
ครับเนี่ยลูโดดเพียบ
พี่น้องครับ มาเด้อครับ
เออสิเฮ็ดจั่งใดล่ะใจ
มามาคุยก้อยปลาดุกน้ำเดียวน้ำกัน
เอาอันใดก่อนล่ะครับพ่อ
เอา
เด้อครับพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอล
คุย เอาคุย
เอาก้อยปลาดุกนี่ละก่อนแซ่บไหมลูก
เอา
ครับ
เสือลูโดดจังหน่อย
เอาคุย
แซ่บๆ
เอา
อิ่มแล้ว
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งตาหน่อยบ่ลูกเออนั่นเพิ่นซี้
อะไร
อืม
วะเพิ่นซี้วะ เอาล่ะหันไว้
อาใช่
สวัสดีครับก่อนเถอะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาล่ะสวัสดีครับคุณน่ะแม่รู้จักความตัวหนังน่ะแม่
สวัสดีครับโอ้ย เอายิ้มมา
<laughs>
อื้อบักหลามันโหบ่หยังเด้อตีนดำๆนี่
อันนี้ตำป่นกุ้งครับ
บ่ล่ะ
ต้นกุ้งครับ
อืออื้อ
อืม
นั่นอยากออกกล้องนำเฮาเด้ซะ
อะไรอะอ๋อกิบบ่
อือ
เอา
อื
<laughs>
สู้ครับก่อนลูกสู้คร
ม ลูกครับ
ถูกครับ
ับ
เอาครับก่อนลูกครับก่อน
ครับ
นี่เดี๋ยวนะแซ่บ
ครับเลย
ครับ ลูกครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
ใช่เอา จำอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหนะครับชาย
เจ๊อะ คุยเลยปะ
คุยคำใหญ่ๆเลยครับ นั่นละอืม
ผักขะแยงกับก้อยกุ้งสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืมแซ่บแซ่บ
เด้อพี่น้อง ห้องเดียวครับ
โอ้ มันก็หอมไปอีกแบบเนาะพ่อเนาะ
ห้ามดื้อ
ใส่กับผักกะแยงนี่
นี่ขนาดพ่อตำเสื้อเนี่ยแล้วเด้เดี๋ยวเรามากลับเนาะ
แม่นบ่ครับ
ถ้าอยากออกกล้องห้ามดื้อ
ลาได้กินปลาหยังก็ลานะ ลากินปิ้งไก่บ่ลูก
แซ่บพี่น้องเลย
เอ้ย
ปลาอันอีอิดลงมาหมดแล้ว
แม่ โชว์
มาครับเอาดีๆได้บัดนี้
อืม
เอาให้พี่น้องกินด้วย
ปลาปลาอีอิดลง
มันยาลงแล้วอีเท่าแก่
เอาให้พี่น้องกินด้วย
โอ้ปลาคอนโดกับปลาอีอิดลงมามันมันน้อยัเด้อ
นะคร บ
ว่ามื้อแรกแต่โอ้ยมีว่าแล้วได้ปลาขาวน้อยพวกปลาซิวไหม
อืม
มามาแม่กินมาแม่กินมา
ไหลยาวยาวลง
มันหลายอยู่แล้วปลา
มามา
สองสามมื้อต่อมามัน
มาพ่อตั้มพ่อตั้มกินครับ
มันยาลงแล้ว มาบอนตอมอยู่แต่มันมีลง
อืมผมเหมือนยังง่ายหน่อย
เพชรน่ะไปซื้อ
มาแม่ตาแทกมากินนะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วมีกินเลย
เอา นั่งยิ้ม เป็นยี่อย่าง
มันคือหอนเฮาทานบ่ได้มาจักเทื่อ
ส่วนเท่าแก่เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็ว่ากินแล้ว
ครับครับครับเออแม่อ้ำแม่อ้ำ
เพิ่นพาลูกชายเพิ่นมาดิน
แม่อ้ำละแม่อ้ำละอ่ะ
บักหลาสิอ้ำบ่ลูก
อืมแซ่บขนาดพี่น้องเลย
เออเออเออ เอา เอาเป็นยังไง
ลาเอาจักหน่อยบ่ หึ
มื้อนี้ตำกุ้งเสิร์ฟมาคิดแดงครับ
หึลาเอาจักหน่อยบ่
มาคิดซุป
เอาลูกเอา
อ้ำอ้ำ โอ้เก่งจังเลยตบมือ
ตบมือตบมือ นั่นน่ะ
โอ้
มันกินข้าวอยู่เด้มันก็บ่เผ็ดเด้นั่นน่ะ
เก่งจังเก่งจัง
เท่าแก่มีเซอร์เบสบ่เด่น
อยากเชื่อละ แต่พยายามต้อนกับอัน พอโดเอาคอนโดมาเนี่ย
ได้บ่มื้อเช้านี่
ตอนมี ปลามียาลง
เอา
มันฝนมีตกเนาะ
เราเราแกลูกเก่าแสบลาปลาดุก
<laughs> กินเผ็ดได้เสยน่ะ
แกงไก่แกงไก่อันปิ้งไก่มัน
เฮ้ยคือเก่งเลยว่ะ
เก่งจังเลยตบมือหน่อยอื
มีกิน ไม่มีได้เอากล้วยเขากิน
ม
เจอปลาเนาะบักล่ะ
มีว่าเราปิ้งไก่ให้กินนะมันมีกิน
มันบ่อยากมันบ่อยากกินไก่เนาะ
มันจะกินลาบปลาดุก
อืม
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 มัมมัมมั
มัมมัมลูกเอามัมมัมลูกเอาลูกเอามัม
มอืม
อืมเออ
อืม
อ๋อ
ไป ก็ทำหน้าที่ออกกล้องดีๆแล้วอะ
พระเอกเด้อมื้อนี้บักหลาเป็นพระเอกเด้บ่ดื้อเด้
เรียกกินของแซ่บ เรียกกินของแซ่บ
เอิ้นพี่น้องกินเป็ดข้าวกับข้าวนำแน่ลูก มาเด้อครับ
มามามา มามามาเอายิ้มหวานหน่อยเอา
ของแซ่บ
นี่ผักกาดกาดหินครับพี่น้อง
มาเด้อครับ
ตบมือตบมือคนเก
เมื่อวานจะแกงปลาว่ะ
่ง อ่ะอ้ำลูกอ้ำอ้ำ
เออมาได้สิ
ไก่มันก็กิน
ตำกุ้ง แซ่บได้ดู
อืมเก่งเก่งเก่งโอ้ยค่ะ
คนแม่
โอ้
คนซ้อนจานหวาน
หอมผักแห้ง
คุณน่ะ
อืมกางเกงก็ไม่ใส่
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยว พี่น้องตัดหญ้านำเดินบ้านครับพี่น้อง
No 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 นั่งนั่งอ้ำอ้ำ
คร
ครับครับสวัสั
เอา
บครับครับสวัสดีคร
ดีครับ
อืมัมา
บ
ไปไทยเลยหาดิน
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับโอ้
ครั บ เข้าใจ <laughs> มันกระทำหน้าที่ดีแล้วเนี่ย
อะลูกอ่ะอ้ามลูกอ้าม
อ้ำลูกอ้ำโอ
โอ้หุ่นน่ะพันน่ะ
้
บักลากินปิ้งไก่บ่อิ่มบ่ลูกบ่
กินแกงปลามานะว่ามันเป็นเกือบสาวคำ
ไปหาปลาดุกมาลาบให้ลูกเพิ่นกินเลย
ถ้ามันแซ่บ ถ้ามันแซ่บมันก็กินมันกินไก่
มีซุปแล้วก็
หลังพอ
มันมีกินไหม
ทั่วเรื่องเดิม
เอาบักลากินข้าวซะก่อนนะ
อืมพอดีอยู่
ลาบ่แซ่บบ่ลูก
อ้ำอ้ำอ้ำ
ลาบ่แซ่บกินอ้ามลูกอ้ามอืมอืมลูกอ้ามอ้ามลูกอ้ามเออตบมือตบมืออืม
อืม อืม อ่ะอ้ำ กินเข้าไป
อย่าอ้ำมันนั่นอย่าอ้ำ อย่าอ้ำมันสิบ่กินข้าวอ้ำตัวนี้ อืมอืมอืม
เอาเลยแซ่บ
ขม
นี่ตาน้อยพากินเนี่ย
เอาให้พ่อตั้ม ขอบคุณครับ
เนี่ยพอดำไปกินดูนี่ ขมไหม
ขอบคุณค่ะ เทมรอก่อน เออ เออเออเทม
บักหลาแซ่บก้อยปลาดุกบ่ลูก
พี่เอใส่เสื้อกันหนาวคือหนาวคักแท้
อะลูกอ้ามเบิ่งแหน่ใส่
กระแทก ไปซื้อปลาดุกเลย
ก้อยปลาดุกนานี่แซ่บเลยครับพี่น้อง
มันนัวเนาะ
แกงมันมีไฟเรียนหรอ
แต่ว่าต้องเสิร์ฟหมองมง เข้าเหนียวครับ
มามาก็ได้ปลาดุกมาแกงนะ
อย่าดื้อเด้อลูกอย่าดื้อเด้อ
แกงจะเข้ามาบุก
ครับครับเอาแม่เอาให้เอา
ครับครับครับเดี๋ยวยายเอาให้กินลูกเดี๋ยวยายให้กิ้น
โอ สี่กินโอ้แสดงว่าแซ่บ
เดี๋ยวยายให้กินลูก ยายให้กิน
<laughs> เบิ่งหนาเบิ่งหนา
เอา
ตะเลียดตวนสาดเนาะ
อ่ะอ้ำลูกอ่ะ
แหน่
อื
เอาเอานั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอืม
ม
มันได้กินของแป๊ะ
อืม
มากินใหญ่ปางแซ่บบอกว่า
อืม
มีเดียวแร่เลยมีไก่ไม่มีอุตสาห์ปีง
ก็ปิ้งไก่ปิ้งหมูเนาะแนว
เพิ่นให้กินกล้วยเพิ่นว่ากินกล้วย
อ๋อเอออย่างนั่งตรงนี้อ่ะอ่ะโอเคโอเค
ปกติเด็กน้อยรุ่นใหม่คู่มือมันละกินปิ้งไก่ปิ้งหมูเนาะ
นี่
แต่ว่าดูไส้เพิ่นแปลกว่ะกินปลากินกบกินอันนี้เสย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยแสดงว่ามันบ่กิน
อ่ะอ้ามอ้าม
มันบ่กินปิ้งไก่เด้เนาะกันว่าเนาะ
ไม่เคยกินเลย
อืม
ให้เบิ่นเดียว
กินกันนั้นคำสองคำ
เออ
ระยะ
หน้าผากเขียวๆนี่ตีห้อยตกเถียง
อืม
มันต่ำ
อันนี้ตำมาหั่นนะ
โอ
มันมัน้ต่ำมันมีเบิ้งทั้งเตอร์ทางเธอมันก็เบิ้งแต่ทั้งเทิงทางเธอมันก็มีเบิ้งทั้งเตอร์ทางเธอก็เบิ้งทั้งเตอร์หรือเบิ้งทั้งเทิง
กับผักสีผัก
เมื่อวานมันได้ต่ำตู้ด้วย
สะระแหน่เข้าเดี๋ยวคักครับพี่น้อง
เมื่อวานนี่ล่ะว่าตำตู
อืม มันแล่นทอดหมอลำ ตำตู้ หงายหลังทุ่ม
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
อ้ามก่อนเลย
สุดยอดเลย
อ้ามก่อน
ก้อยกุ้งก้อยปลามัน
ไปแห้ง
แนวแซ่บๆ
เก่งจังเลยตบมือหน่อย
อ่ะตบมือตบมือ
ตบมือ อ่ะตบมือ
เป็นไป
เพื่อนอยากยืนเพื่อนอยากยืนใส่กล้อง
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
หนูรอขอบคุณก่อนลูก ขอบคุณครับก่อน นะขอบคุณครับ
ทั้งลูกเขยลูกสาว
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับก่อน
ครับผม
ขอบคุณครับก่อนลูก
ทั้งแม่ปางครับผม วันนี้หลานน้อยมากินข้าวนำแน่
คร
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับโอเค
<laughs> สาวแก่เพิ่น
ับ
โอเค
ขอบคุณหลายๆครับ
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
โอ้น่ะโอ้
เออ
<laughs>
พ่อเพิ่นป้อนปิ้งไก่มากินเฉยมากินมากินก้อยปลาดุก
เอา
อืม